นะครับ ท่านอย่าคอเอียงไปตามภาพผมนะ Motto Proverb Poetry ธรรมะมาฝากวันนี้นะครับ ก็คือ Don't let the grass grow under your feet นะครับ ถ้าแปลตามศัพท์ก็แปลว่าอย่าอนุญาตให้หญ้านะครับ งอกขึ้นมาใต้เท้าของคุณนะครับ แต่ความหมายแล้วมันก็แปลว่าอย่าให้ความเกียจคร้านเป็นอุปสรรคในการทำงานนะครับนะ เป็นสำนวนของฝรั่งเขานะครับนะอย่าให้หญ้างอกขึ้นมาใต้เท้าก็คือยืนไม่ทำอะไรเลยนะครับ จนหญ้างอกขึ้นมาแม้จะออกเป็นภาษาใต้ โอเคครับวันนี้ผมไลฟ์สดมาอาจจะไม่ถึงชั่วโมงนะครับ แต่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาชม แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ คือตอนนี้มีคนเข้ามากด subscribe นะครับ subscribe พูดยากหน่อยนะ พูดเป็นภาษาไทยก็สับก็ได้นะครับ สับตะไคร้ <laughs> subscribe subscribe นะ แล้วก็กดติดตามนะครับผมในช่อง YouTube นะครับ krunan Channel นะครับ ภาษาอังกฤษ KRUNANNAN นะครับ krunan Channel CHANNEL นะครับ krunan Channel ช่องครูนัน แล้วก็ในแฟนเพจนะครับ เรียนภาษาอังกฤษกับครูพี่นันฟรี ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยทุกท่านทุกนามนะครับ วันนี้จากไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม